ล้ำหน้าโชว์
สยบข่าวลือว่าจะเปิดตัว iPhone 12 ช้าหรือเร็ว Apple ส่งหมายเชิญงานเปิดตัวสินค้าใหม่วันที่ 15 กันยายนนี้ครับ ต่อเนื่องจากข่าวเก่าที่ผมอ่านไปเมื่อประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วที่เราสรุปข่าวลือ iPhone 12 ผมเคยพูดเอาไว้ว่าสักประมาณวันที่ 8 วันที่ 9 หรือวันที่ 10 กันยาช่วงประมาณนี้ช่วงประมาณต้นเดือนกันยาเนี่ยถ้า Apple ไม่ออกบัตรเชิญมานะครับแสดงว่า iPhone ปีนี้เนี่ยจะต้องเปิดตัวช้ากว่าปกติเพราะทุกครั้งเนี่ย Apple จะเปิดตัวประมาณสัปดาห์ที่ 2 อังคารที่ 2 หรือไม่ก็อังคารที่ 3 ของเดือนกันยายนแล้วก็จะไปเริ่มขายที่สหรัฐอเมริกาเป็น tier แรกก็คือปลายเดือนกันยายนในประเทศที่เป็น tier 2 อย่างญี่ปุ่นสิงคโปร์จีนก็จะขายสักประมาณเดือนตุลาคมประเทศไทยก็เข้ามาสักประมาณปลายเดือนนะฮะช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 ตุลาคมเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับนี่คือปฏิทินประจำปีของ Apple อยู่แล้วนะครับว่า iPhone ต้องเปิดตัวประมาณนี้ทีนี้เราก็จับจ้องกันครับว่าต้นเดือนกันยายนเนี่ยจะมีจดหมายเชิญออกมาไหมสำนักข่าวหลายข่าวก็เริ่มเพ่งเล็งว่าเอ๊ะหรือจะไม่เปิดนะฮะเพราะว่าอันนี้ผมย้อนไปนิดนึงเผื่อใครไม่ได้ดูข่าวนะก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าช่วงโควิดเนี่ยคือมันมีปัญหาว่า Apple ไม่สามารถคุยกับซัพพลายเออร์นะฮะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการทำงานในบริษัทของตัวเองด้วยไม่สามารถออกแบบ iPhone หรือว่า Final ตัวต้นแบบให้เสร็จได้ก็เลยยังไม่ได้สั่งอะไหล่นะฮะบริษัทอะไหล่ก็ทำให้ไม่ทันมีปัญหาเรื่องโควิดการส่งของไปมานะครับทำให้มันล่าช้าล่าสุดก็เลยสยบข่าวลือกันหมดเลยบางคนบอกนู่นไปเปิดตัวเดือนธันวานู่น Apple เลยสวนทางออกมาเลยครับส่งบัตรเชิญออกมานะครับสักประมาณวันอังคารวันที่ 8 ในบัตรเชิญบอกว่าจะมีงานจัดงาน Apple Event นะครับคำว่า Apple Event เนี่ยมันเป็นแฮชแท็กมาบน Twitter ก่อนละตั้งแต่เช้าวันที่ 8 เนี่ยมาเลยปุ๊บในประเทศไทยเนี่ยนะฮะแล้วก็พอมันเป็นเช้าที่อเมริกาก็มีจดหมายเชิญออกมานะครับเมื่อเวลาประมาณ 3 ทุ่มบ้านเราเป็นจดหมายเชิญว่าจะมีงาน Apple Event ในวันที่ 15 กันยายนนะฮะในที่สุดก็ออกมาเรียกว่าสยบข่าวลือหมดเลยว่าอุ้ยเปิดไม่ทันมาไม่แน่ไม่มาแน่ๆอะไรนะฮะเขาทำตามกฎกติกาเดิมเป๊ะประกาศบัตรเชิญวันที่ 8 จัดงานวันที่ 15 คือ 7 วันล่วงหน้าครับอันนี้คือหลักการที่ Apple ทำเลยนะฮะเพราะว่าอะไรไม่งั้นสื่อมวลชนด่าตายจะจัดงานแบบมีคนมาหรือเป็นดิจิตอลเปิดผ่านเว็บไซต์ถ่ายทอดสดก็ตามทีต้องบอกล่วงหน้า 7 วัน และต้องจัดวันอังคารด้วยอันนี้เล่าให้ฟังนะครับแชร์ข้อมูลทำไมถึงต้องจัดวันอังคารเพราะว่าถ้า Apple จัดที่สหรัฐอเมริกาวันอังคารนะครับพวกสำนักพิมพ์ที่เป็นรายสัปดาห์ทั้งหมดจะปิดเล่มฉบับของสัปดาห์ถัดไปหรือสัปดาห์นั้นภายในวันพุธต้องจัดงานวันอังคารปุ๊บได้ข่าวไปลงปุ๊บปิดเล่มปุ๊บวันพุธตีพิมพ์ปึ้งออกมาพอดีเลยมันจะเป็นการกระจายข่าวที่แบบว่าสมบูรณ์แบบมากๆนี่คือสิ่งที่ Apple ทำมาตลอดและปีนี้เขาก็ไม่พลาดเขาก็ทำเหมือนเช่นเดิมเลยคือประกาศวันที่ 8 จัดงานวันที่ 15 เราทุกคนก็สบายใจกันแล้วiPhone 12 มาแน่นอนแล้วนะครับวันที่ 15 นี้ 15 กันยานี้เป็นวันดีนะครับวันเกิดผมโอ้โหเป็นวันที่คนทั้งโลกยุงไม่กัดเพราะว่าใช้กย15 <laughs> นะฮะโอ้ยผมนี่ดีใจมากเลยนะอยากจะขอบคุณคุณทิมคุกมากเลยนะครับว่าส่ง iPhone 12 มาเป็นของขวัญวันเกิด Happy Birthday ผมหน่อยได้ไหม จะขอบคุณมากๆเลย <laughs> แต่ดันมีข่าวลือครับพอบัตรเชิญออกมาเรียบร้อยนะครับเป็นรูปงูงูแล้วก็ขดเป็นรูป Apple เนี่ยทุกคนก็มีข่าวลือมาครับโดยเฉพาะจากสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือด้วยสำนักข่าว Bloomberg ครับสำนักข่าว Bloomberg โดยนักข่าวคนที่ชื่อว่า Marc Gurman คนนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่เขียนบทวิเคราะห์แล้วก็เขียนเรื่องข่าว Insight กับ Apple เนี่ยได้ค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับคนนี้เนี่ยคือแบบว่าเป็นเจ้ากรมข่าวลือฝั่ง Apple คล้ายๆกับฝั่งเมืองจีนเนี่ยมีคุณหมิงชิคุยไงที่ผมชอบอ้างในเวลาเล่าข่าวบ่อยๆนี่แหละพอๆกันเลยฝั่งอเมริกา Bloomberg ก็มีคนนี้แหละคุณ Marc Gurman นะครับ Marc Gurman ออกมาบอกว่าเดี๋ยว
Okay.
15 กันยายน Apple Event เนี่ยเปิดแต่ iPad กับ Apple Watch ฮือฮากันไปทั้งโลกเลยครับเฮ้ยจริงดิจริงดิไม่เปิด iPhone 12 จริงเหรอหรือว่า iPhone 12 ยังไม่เสร็จนี่มีข่าวลือออกมาอีกนะครับพวกสำนักข่าวที่เป็นข่าวลือเกี่ยวกับ Mac อ่ะที่แบบติดตามเรื่อง Apple โดยเฉพาะนะครับมีข่าวลือวงในออกมาบอกว่า iPhone 12 รุ่นที่เป็น 5G เนี่ยเพิ่งตกลงกับทาง Qualcomm เสร็จเรื่องชิปโมเด็มครับยังไม่ได้เริ่มผลิตเลยเพราะฉะนั้นเปิดตัว 15 นี้นะไม่มีของขายแน่นอนงานนี้อาจจะไม่มี iPhone ผมก็แบบโอ้โหเห็นข่าวนี้แล้วก็เริ่มคิดในใจว่ามันไม่น่านะส่วนตัวผมไม่เชื่อไม่รู้คุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะช่วยกันออกความเห็นข้างล่างได้เวลาเราอ่านข่าวแบบนี้ข่าวที่มันแบบว่าจะจริงหรือไม่จริงเนี่ยอุ้ยคุยกันข้างล่างสนุกสนุกคุยกันเลยเต็มที่ผมยินดีรับฟังความเห็นของทุกคนผมมาคิดว่ายังไงเดือนกันยามันเป็นเดือนของ iPhone ถ้า Apple ไม่เปิด iPhone ตัวใหม่ในเดือนกันยานะครับ Apple จะเสียไปหลาย ๆ อย่าง อย่างแรกก็คือช่วงปลายปีเนี่ยมันเป็น High Season นะครับ ตั้งแต่ตุลาพฤศจิธันวา โอ้โห มีอะไรนะ มี Thanksgiving มี Halloween มี Black Friday มีโอ้โห Cyber Monday มีคริสต์มาส มีปีใหม่ เป็นช่วงที่ผลิตภัณฑ์จะขายดีที่สุด ถ้า Apple ไม่ช่วงชิงตำแหน่งนี้นะ แล้วทุกปีเนี่ย3เดือนนี้เนี่ยไม่มีใครเกิน iPhone ครับ iPhone เนี่ยขาย 3 เดือนนี้นะ ยอดขายประมาณ 60-70 ล้านเครื่องทุกปี สุดยอดทำสถิติดีตลอด Apple จะไม่ยอมเสียตรงนี้ไปแน่นอน ถึงแม้ว่าเขาจะผลิตไม่ทันก็ตามทีอ่ะหลายคนอาจจะบอกอ้าวแล้วถ้าผลิตไม่ทันน่ะถ้า iPhone 12 มันยังไม่เสร็จล่ะ ผมคิดอย่างนี้ คือถ้า iPhone มัน 12 ไม่เสร็จใช่ไหมครับ แต่ต้นแบบมันเสร็จไงถ้ามีตัวโชว์สักหนึ่งตัวเนี่ยขึ้นไปบนเวทีได้นะ แล้วก็สาธิตให้ดูได้ดูหน้าตามได้ สวัสดีครับ ทีมผู้อาจจะบอกว่า Ladies and gentlemen, this is iPhone 12 นี่โผล่มาแค่นี้ก็พอแล้วเห็นตัวจริง มันผลิตจริงมีของขายหรือยังก็อีกเรื่องหนึ่ง iPhone เคยทำอย่างนี้หลายครั้งแล้ว ตอนสมัย iPhone 4 เปิดตัวเดือนกันยาเหมือนกันครับ กว่าจะขายนู่นน่ะธันวามกราจำได้ไหมมกรากุมภาเนี่ยเราต้องไปแย่งซื้อ iPhone กันที่สิงคโปร์ที่ฮ่องกงไปต่อคิวกันยืนถือเงินเป็นฟ่อนๆน่ะจำได้ไหมจำได้ เคยมีแบบนี้มาแล้ว 3-4 เดือน เปิดตัวไปก่อนเลย ให้โลกฮือฮาให้เป็นข่าวไปก่อน แล้วถึงเวลาค่อยมีขายทยอยขายทีละประเทศอ่ะอเมริกาขายดีสุดช่วงปีใหม่ต้องให้คนอเมริกันซื้อเป็นของขวัญก็ขายอเมริกาก่อน ยุโรปขายดีต่อมาขายยุโรป ญี่ปุ่นขายดีต่อมาขายใหม่ ค่อยๆไปนะฮะค่อยๆผลิต Apple อาจจะทำแบบนี้ก็ได้ ใครจะรู้ เพราะว่าผมว่าเขาไม่น่าที่จะไม่เปิดนะ คือถ้าวันที่ 15 นี้จัดงานแล้วมีแค่ iPad กับ Apple Watch นะ ผมว่าไม่ไหวคนโหนะฮะยังไงก็ต้องมาในความคิดเห็นผมนะ ผมสวนกับคุณ Marc Gurman กับ Bloomberg เลย ผมว่ายังไงก็มา ไหน ๆ ก็จะมาแล้วเรามาสรุปสักนิดนึงไหมว่าสุดท้าย iPhone 12 หน้าตามจะเป็นยังไง เนี่ยเดี๋ยวผมไปหารูปล่าสุดมาให้ดูนะครับ มีคนถือทั้งเครื่องเลยนะ เป็นเครื่องหลุดมาเลย ซึ่งอันเนี้ยมันสอดคล้องกับตัวบัตรเชิญมากๆ บัตรเชิญเนี่ยมันเป็นรูปไอ้งูเป็นขดๆเคี้ยวๆเหมือนงูเนาะแล้วมันเป็นสีขาวๆไล่ฟ้าโทนฟ้าไปจนถึงสีน้ำเงิน ภาพหลุด iPhone 12 ตัวล่าสุดก็เป็นสีน้ำเงิน นี่คือ iPhone สีใหม่ เอ้ย มันเข้ากับตัวบัตรเชิญเลย หรือว่าเทรนด์สีนี้ Apple กำลังจะเอามาใช้ เป็นไปได้มาก แล้วสังเกตอะไรอีกอย่างไหม ขอบสี่เหลี่ยม นี่ iPhone ขอบเป็นเหลี่ยม นี่คือครั้งแรกเลยนะครับ ของวงการข่าวลือ ที่ลือเรื่องขอบเหลี่ยมมาจนใกล้ถึงวันเปิดตัวขนาดนี้ เล่าให้ฟังเผื่อใครไม่เคยจับสังเกตเรื่องนี้ ผมติดตามเรื่องนี้มาตลอด ผมเคยสบประมาทเจ้ากรมข่าวลือทุกคนว่าเวลาเราข้ามปีมาแล้วเนี่ย สมมติ iPhone เปิดตอนปลายปี เราข้ามมาปุ๊บตอนกลางๆปีจะมีงาน WWDC ก็จะมีข่าว iPhone ตัวใหม่ออกมา ตอนนั้นอ่ะมันจะมีข่าวลือ iPhone แรกๆเนี่ยภาพหลุดออกมาจะเป็นขอบเหลี่ยมทุกทีเลย เป็นแบบนี้มา 6 ปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยไหน ตั้งแต่สมัย iPhone 6 ออกมา ปีถัดมาออกมาเป็น 6s ช่วงระหว่าง 6 กับ 6s เนี่ยมีแต่คนเดาว่าเฮ้ยยังไง Apple ก็ต้องกลับไปทำขอบเหลี่ยม แล้วใช้ฝาหลังเป็นกระจกแทนแบบคล้ายๆกับ 5S แต่ฝา 5S เป็นฝาเหล็กใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นฝาหลังกระจกแทนแต่แป๊บเป็นขอบเป็นสันคมๆเลย ต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน แล้วมันก็ไม่เคยเป็นจริงไง 6 ปีมาแล้วนะ ตั้งแต่ 6S 7 แล้วปีที่เปิด 8 กับ 10 พร้อมกัน แล้วก็ 10S แล้วก็มาปีที่เปิด 11 5 ปี ปีนี้ปีที่ 6 ข่าวลือขอบเหลี่ยมจะหายไปในช่วงเดือนกรกฎาคมครับลือพฤษภามิถุนามีรูปเยอะแยะปุ๊บพอกรกฎาคมภาพขอบเหลี่ยมค่อยๆหายไป เพราะว่าของจริงเริ่มมาไงพอไปได้ข้อมูลว่าของจริงมันยังเป็นขอบกลมอยู่ไอ้พวกเจ้ากรม render ทั้งหลายแหละเขาก็จะ render เป็นขอบกลมมาให้หมดเลยแล้วขอบเหลี่ยมก็จะหายไปแต่ปีนี้ไม่เหมือนเดิมนี่มันต้นเดือนกันยาอีก7วันจะถึงงานเปิดตัวแล้วใช่ไหมครับขอบยังเหลี่ยมอยู่เลยแสดงว่าปีนี้น่าจะขอบเหลี่ยมมาแล้วครับน่าจะสมหวังกันแล้วล่ะโอ้โห นะทุกคนก็จะดีใจกันนะ หลายคนที่เคยใช้ iPhone อยู่ขอบกลมๆก็จะเสียใจนิดนึงคือเคสเดิมใช้ไม่ได้แล้ว ต้องเปลี่ยนเคสใหม่อ่ะรอดูกันนะฮะว่า15กันยายนนี้เปิดตัว iPhone 12 หรือไม่แล้วมีสีน้ำเงินไหมแล้วเป็นขอบเหลี่ยมแบบนี้หรือเปล่าและจะขายช้าหรือไม่ช้ามาดูกันซิว่าอาจารย์หลามจะแม่นแค่ไหน
ล้ำหน้า
สนับสนุนโดย อุปกรณ์ network จาก King IT Gadget ขั้นเทพ โดยเทพ Gadget The Digital STM ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ TT Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย TT Thermaltake DTM DTA ครบวงจรด้าน Engineering Software AIS NextG เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้